ฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่า กฤษณาอินเตอร์เนี่ย ผมเตือนน้องตลอดว่าไม่เป็นไรอดทนอีกนิดนึงอดทนนิดนึงอดทนนิดนึงยังบอกว่าวิรัตเลยว่าถ้า fixed cost เยอะไม่เป็นไรกลับไปอยู่บ้านเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ใหม่ เชื่อไหมเราคุยกันไปถึง3 เดือนหลังโควิดลงตั้งมาเลย เพราะว่าอะไรเพราะบางส่วนเนี่ยผมก็คุยในกระทรวงให้ฟังว่ากฤษณาเนี่ยสารสำคัญมันเยอะมากเลย นะครับและเป็นไม้ยืนต้น และในโลกนี้ไม่มีคนทำ เห็นไหมฮะ เราเป็นประเทศเดียวที่ได้ที่ผมไม่ได้ซื้อรางวัลที่ผมไม่ได้ขอใครได้จากทรัพย์สินทางสมองผม มอบโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือ World Patent ผมไม่เคยซื้อ นะฮะโล่รางวัลจากใครๆเลยเป็นคนไทยตัวเล็กๆนี่แหละ นะครับฉะนั้นเนี่ยผมใช้ชีวิต ทำกฤษณามาทั้งชีวิตแล้วก็จะเอาชีวิตอยู่กับกฤษณาผมเตรียมความตายไปแล้ว ประมาณอายุกะว่าความตายผมก็จะใส่ลงแล้วฝังโคนต้นกฤษณาเตรียมที่ไว้หมดแล้วทุกอย่างแล้ว ก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ผมจะเอาทรัพย์สินปัญญาไว้ในประเทศไทย เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้ชื่น รักษาต่อแล้วก็ดูแลกันนะครับฉะนั้นในยุคหลังโควิดเนี่ยท่านเชื่อไหมว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลย เปลี่ยนหมดเลยครับของที่จะมาแรงที่สุดคือเรื่องสุขภาพ นะครับสุขภาพเพราะคนกลัวตายไง เห็นไหมคุณดูทั้งโลกเนี่ยดูทีวีดูข่าวเห็นไหมคุณกลัวตายเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งสุขภาพสำคัญที่สุดถ้าคุณมีเงินแล้วคุณสุขภาพไม่ดีนะคุณก็ดูแลไม่ได้ก็ทำงานไม่ได้ไม่มีกำลังมีพลังวังชาต่างๆนะครับฉะนั้นในยุคของนะสื่อไอทีดิจิทัลหรือที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ระบบเคลียร์ จะเคลียร์ใครก็ได้จะอะไรก็ได้มันเร็วได้หมดเลย ซึ่งโลกมันทันสมัยมากนะครับและคุณรู้ไหมว่า ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยอะไรบางคนบอกว่าอยู่ด้วยอากาศผิด นะทุกวันนี้โลกกำลังจะเปลี่ยน เป็นสงครามชีวภาพ เห็นไหมผมทำนายไว้เป๊ะเลย ว่าสงครามนี้ต้องเกิดแน่แล้วผมค้นคิดหน้ากาก ชีวภาพไว้แต่ยังไม่สำเร็จอยู่ระหว่างกำลังทดสอบอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คนทั้งโลกตอนนี้นะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพหมดนะกับ งานที่ผมได้ค้นคว้าเรื่องของผลิตภัณฑ์กลับมานิดนึงนะว่าผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังทำให้อยู่เนี่ยของกฤษณาอินเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็มีชาหอมนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นชาสุขภาพจริงๆแล้วชาตัวนี้นะคุณได้ครบหมดเลย ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องโฆษณาและไม่มีใครกล้าทำตัวนี้เพราะเนื่องจากว่าวัตถุดิบมันมาจาก เรื่องของสิทธิบัตรนะครับเช่นชากฤษณานะครับแล้วก็ตัวสบู่เนี่ยสูตรนี้นะผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครกล้าทำนะเพราะอะไรคุณดูแพคเกจจิ้งก็สวยใช่ไหมดูตัวสบู่เนี่ยใช้แล้วได้คุณภาพที่ดีมากเพราะว่าสูตรพวกนี้เราจะอยู่ในทรัพย์สินทางปัญญาหมดนะครับฉะนั้นสินค้าที่ทางกฤษณาอินเตอร์เอามาเนี่ย และล่าสุดเนี่ยน้องวิรัตก็จะขออีกผมบอกใจเย็นล่าสุดเนี่ยนะเราบอกเอางี้แล้วกันเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย จิตใจ นะน้องๆหรือพี่ๆเนี่ยไม่ดีก็เอากำไรที่อาจารย์ใส่เห็นนี่ใช่ไหม นะแค่กำไรเนี่ยนะคุณเชื่อไหม ผมบอกได้เลยว่าผมส่งสิงคโปร์เส้นไม่ต่ำกว่า 30,000 ผมยังไม่ให้เลย นะแล้วผมบอกวิรัตว่าเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยๆทยอย เราเป็นวัดหลวงปู่ล่าตาทิพย์เนี่ย